สวัสดีครับ ต่อกันข้อที่ สาม ครับ โจทย์บอกว่าสารละลาย A เตรียมได้โดยการละลายแมกนีเซียมคลอไรด์เฮกซาไฮเดรตนะครับ ยี่สิบจุดสาม กรัมในน้ำ แล้วทำให้ปริมาตรเนี่ยกลายเป็น ห้าร้อย ลูกบาศก์ เซนติเมตรกับมิลลิลิตรคือตัวเดียวกันนะครับ ถ้าต้องการเตรียมสารละลายแมกนีเซียมคลอไรด์เข้มข้นเท่านี้โมลาร์ปริมาตรเท่านี้มิลลิลิตร โดยการเจือจางจากสารละลาย A เมื่อกี้นะครับ ถามว่าจะต้องใช้สารละลาย A ทั้งหมดกี่มิลลิลิตรกันแน่ โจทย์ข้อนี้ถ้าให้พี่เต้ดูนะครับ มันเป็นการเจือจางสารละลาย เข้าใจตรงกันนะครับ เพราะฉะนั้นการเจือจางสารละลายยังไงยังไง เราจะต้องหาความเข้มข้นของแมกนีเซียมคลอไรด์เฮกซาไฮเดรตเดิมๆให้ได้ซะก่อนว่ามันเข้มข้นเท่าไหร่กันแน่นะครับ เพราะฉะนั้นไปลองดูแต่ว่า ถ้าเราหาความเข้มข้นของแมกนีเซียมคลอไรด์เฮกซาไฮเดรตนะไม่โอเค เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมัน เวลามันเอามาเจือจางเนี่ย มันอยากได้สารละลายแมกนีเซียมคลอไรด์ผมว่าเราเปลี่ยนความเข้มข้นตรงนี้เป็นความเข้มข้นของแมกนีเซียมคลอไรด์ให้จบไปเลย take เดียวจะได้ผ่านนะครับมาทำยังไงตั้ง cofactor ตามพี่เต้นะครับตอนนี้เรามีแมกนีเซียมคลอไรด์นะครับ ยี่สิบจุดสาม กรัม นี่คือแมกนีเซียมคลอไรด์เฮกซาไฮเดรตสารตัวนี้พี่เต้ขอยึกยือเอาแบบนี้นะสูตรมันยาวนะครับสารตัวนี้ละลายอยู่ในสารละลายปริมาตร ห้าร้อย มิลลิลิตร โจทย์อยากได้เป็นโมลาร์นะครับก็หารด้วย ห้าร้อย มิลลิลิตรนะห้าร้อย มิลลิลิตรเนี่ยโมลาร์มันคือโมลส่วน ดี เอ็ม เราทำตรงนี้ให้เป็น ดี เอ็ม ดีกว่า ห้าร้อย มิลลิลิตรก็คือ ศูนย์จุดห้า ดี เอ็ม กำลังสามตามพี่เต้ทันนะครับกรัมต่อ ดี เอ็ม ตอนนี้ยังไม่ใช่โมลาร์ต้องทำตรงนี้ให้มันกลายเป็นโมลซะก็ cofactor อย่างนี้ว่าแมกนีเซียมคลอไรด์เฮกซาไฮเดรตเนี่ยน้ำเนี่ยมันตัวละสิบแปด หกตัวก็หนึ่งร้อยแปดนะครับแมกนีเซียมตัวละยี่สิบสี่คลอรีนตัวละ สามสิบห้าจุดห้า สองตัวก็กลายเป็นเป็นเจ็ดสิบเอ็ดนะครับสี่กับหนึ่งเป็นห้า ห้ากับสามอ่าห้ากับแปดเป็นสิบสามทดหนึ่งเป็นสิบทดหนึ่ง สองร้อยอ่า สองร้อยสาม เอ็ม ดับเบิลยู ของแมกนีเซียมคลอไรด์เฮกซาไฮเดรตเราก็ cofactor ว่าปกติ สองร้อยสาม กรัมของแมกนีเซียมคลอไรด์เฮกซาไฮเดรตมันคือหนึ่งโมลของแมกนีเซียมคลอไรด์จุดเฮกซาไฮเดรตตอนนี้กรัมตัดกรัมได้โมลส่วน ดี เอ็ม พลอตนี้ก็คือโมลาร์ของแมกนีเซียมคลอไรด์เฮกซาไฮเดรตแต่แต่ เราเอาพลอตนี้ไปคำนวณไม่ได้เพราะพลอตนี้มันคือความเข้มข้นของแมกนีเซียมคลอไรด์เฮกซาไฮเดรตคือมันรวมน้ำเข้าไปแล้วแต่โจทย์อยากได้แค่ความเข้มข้นของแมกนีเซียมคลอไรด์เท่านั้นเองเราจะทำยังไง เราไม่ต้องทำอะไรเลยเอ้าทำไมอะพี่เต้เพราะแมกนีเซียมคลอไรด์เฮกซาไฮเดรตหนึ่งตัว มันมีแมกนีเซียมคลอไรด์อยู่ตัวหนึ่ง เข้าใจใช่ไหมแมกนีเซียมคลอไรด์เฮกซาไฮเดรตทั้งก้อนเนี่ยมันมีแมกนีเซียมคลอไรด์อยู่ตัวเดียวเพราะฉะนั้นแมกนีเซียมคลอไรด์เฮกซาไฮเดรตทั้งก้อนนี้มันเข้มข้นเท่าไหร่ ตัวแมกนีเซียมคลอไรด์ก็ต้องเข้มข้นเท่ากันเข้าใจตรงกันนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เรารู้ความเข้มข้นของแมกนีเซียมคลอไรด์ทันทีเพราะบังเอิญมันไปเท่ากันกับแมกนีเซียมคลอไรด์เฮกซาไฮเดรตพอดีเป๊ะนะครับถ้าเป็นผมผมก็จะขี้โกงโดยการตัดเฮกซาไฮเดรตออกจบเลยเข้าใจตรงกันนะครับไม่ต้องไป cofactor อะไรเยื่อนยาวเวลาไปสอบจริงเขาไม่ได้ดูวิธีคิดนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ทั้งก้อนนี้คือความเข้มข้นเริ่มต้นแต่เราจะเอาสารละลายนี้มาเจือจางให้เหลือความเข้มข้นเท่านี้มันก็ต้องเข้าสูตรนะครับอันนี้นี่อย่าเพิ่งลบอย่าเพิ่งทำอะไรมันนะอย่าเพิ่งคิดเลขด้วยตั้งไว้งั้นแหละนะครับเราก็ต้องเอาพล็อตนี้มาเข้าสูตร ซี หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ ซี สอง วี สอง ตั้งสติตามทันไหมแล้ว ซี หนึ่ง คือความเข้มข้นดั้งเดิมของสารละลายนี้ก็คือพล็อตนี้ทั้งพล็อตคือ ซี หนึ่ง เข้าใจไหมครับแล้วคูณด้วย วี หนึ่ง อ่านี่แหละ วี หนึ่ง คือสิ่งที่โจทย์ถามแล้ว ซี สอง วี สอง ก็คือความเข้มข้นสุดท้ายและปริมาตรสุดท้ายที่โจทย์กำลังถามเพราะฉะนั้นถ้าเป็นผมนะผมจะไม่คิดเลขนี้แล้วเอามาใส่ในสูตรเสียเวลาผมจะเอาทั้งพล็อตนี้ผมเข้าใจว่าทั้งพล็อตนี้เข้าใจที่ผมพูดใช่ไหมทั้งพล็อตนี้นะทั้งก้อนนี้เลยนะทั้งก้อนนี้เลยนะให้มองเป็นตัวแปรเดียวคือ ซี หนึ่ง เข้าใจใช่ไหมแล้วก็ทั้งหมดนี้คูณด้วย วี หนึ่ง แล้วจับมาเท่ากับ ซี สอง วี สอง ซี สอง ก็แทนค่าลงไปเลย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คูณด้วย วี สอง ก็คือห้าร้อยมิลลิลิตรเฮ้ยทำไมพี่เต้ใส่เป็นมิลลิลิตรวะก็ถ้าเราใส่เป็นมิลลิลิตรเวลาคำนวณ วี หนึ่ง มาได้มันจะได้เป็นมิลลิลิตรแล้วมันจะได้ตอบได้เลยไงนะครับแล้วก็ไปแก้สมการหา วี หนึ่ง ธรรมดานะครับเลขก็น่ารักนะเลขก็น่ารักไอ้นี้ตัดกับไอ้นี้ได้สิบ สิบคูณ ศูนย์จุดห้า ได้ห้านะครับห้าเนี่ยมันหารอยู่ย้ายขึ้นไปประโน้นก็ย้ายขึ้นไปคูณห้าร้อยคูณกับห้าก็ได้ สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย ย้ายจุดไปสองจุดก็ได้ยี่สิบห้านะครับข้อสามก็ตอบยี่สิบห้าได้เลยนะครับเลขก็ลงตัวเป๊ะๆเลย นะครับตอบคอควายได้สบายๆไม่ได้ยากแต่ต้องระมัดระวังนะครับบางครั้งสูตรลัดมันไม่ได้ใช้ได้ทั้งหมดเราเอาสูตรลัดมารวมกับวิธีการ cofactor ไปบ้างมันก็ทำให้ทำข้อสอบเร็วขึ้นเจอกันใหม่ตอนหน้าครับผมสวัสดีครับ